นั่นละ หมู่เจ้าศีลของหมู่เจ้ารักษาเอาเด้อ ศีลห้า รักษาได้ มันจะเป็น แร่ดึงดูดทรัพย์สมบัติไหลเข้ามาหาเฮา พระผู้มีศีลมีธรรม ประจำจิตประจำใจ จังว่าศีลก็แปลว่าสิริ มีศีลผู้มีศีล ผู้มีศีลเป็นผู้มีสิริ จังว่าสิริโภคาสมานโย สิริเป็นที่ไหลมาแห่งโภคทรัพย์ทั้งหลาย ผู้มีศีล ที่นี่เห็นบ่ อย่างพระพากุละ เพิ่นรักษาศีลมาตั้งแต่อดีตชาติของเพิ่นก็บ่จักมันพร้อม เพิ่นเกิดมา อายุ 80 ปี จั่งออกบวช บวชมาแล้วมาอยู่ในพระพุทธศาสนาอีก 80 ปีอีก รวมแล้วอายุของเพิ่น 160 ปี จึงได้เข้าสู่พระนิพพาน ครั้งพุทธกาลไปเลย ยาเม็ดหนึ่งก็บ่ได้ฉัน มะขามป้อมสมอซีกชิ้นเดียวก็บ่ได้ฉันหมู่ เพราะว่าบ่มีโรคภัยเบียดเบียน นั่น พอเกิดมาได้ชาติได้ภพมันสมบูรณ์ พวกที่เป็นโรคนั่นโรคนี้ออดๆ แอดๆ กรรมทั้งนั้นล่ะ กรรมมันมาจากไส กรรมมันมาจากการกระทำ กายกรรม วจีกรรม มโนกรรมนี่ เพิ่นจึงให้รักษา กายบ่ให้มีโทษ วาจาบ่ให้มีโทษ จิตใจบ่ให้มีโทษ ให้มันเป็นปกติ ให้มันเป็นศีล เมื่อมันเป็นศีลแล้วมันก็เป็นธรรม เมื่อมันเป็นธรรมแล้วก็มันจะเกิดเมตตา สงสารบุคคลอื่นสัตว์อื่น ปรารถนาอยากให้บุคคลอื่นสัตว์อื่นนี่มีความสุขกายสบายใจนั่น เป็นหยังจั่งเมตตาสงสารเขา เพราะสมบัติมีเท่ากัน สมบัติคือหยัง สมบัติกับสมบัติร่างกายเนี่ย ต้นตัวของเฮาเนี่ย หมัดตัวน้อยๆ ก็มีสมบัติเท่ากันกับเฮา มีธาตุทั้งสี่ ดิน น้ำ ไฟ ลมนี่ มีดิน มีน้ำ มีไฟ มีลม ช้างตัวใหญ่ๆ ก็มีเท่ากันกับเฮานี่แหละ มาเข้ามาหาบุคคลชั้นสูงชั้นต่ำ สมบัติเท่ากัน แต่ว่าผิดกันสูงต่ำกว่ากันนี่คือหยัง คือสติ คือปัญญา คือด้านจิตใจ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเพิ่นจึงมาสอนให้พวกเฮานี่สร้างสมสติปัญญาเนี่ยให้มันสูงขึ้น ให้มันเด่นขึ้นนั่นน่ะ เพื่อจะตามหาตนของตนให้มันฮู้ให้มันเห็น เดี๋ยวนี้พวกเฮาบ่เห็นเจ้าของเด้ บ่เห็นตน พระพุทธเจ้าว่าผู้ใดเห็นตนผู้นั้นเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคต เห็นพระพุทธเจ้า คำว่าธรรมในที่นี้หมายถึงดวงจิตดวงใจ ดวงจิตดวงใจอันนี้มันเป็นนามธรรม มันบ่เป็นตนเป็นตัว บ่มีรูปบ่มีร่าง ส่วนเป็นรูปเป็นร่างเนี่ย อันนี้มันก้อนธาตุต่างหากนี่ ก้อนวิบาก วิบากผลกรรมที่เฮายึดมา เฮาสร้างมา นี่สรุปอีกแบบหนึ่ง เพิ่น พระอริยเจ้าเพิ่นว่า ก้อนสกลกายนี่เพิ่นเปรียบประมาประไมยเหมือนกับคุก หรือว่าเรือนจำ หรือว่าตาราง ขังจิตขังใจซะนี่ เจ็บกับ หาทางออกบ่ได้ปวดกับหาทางออกบ่ได้ หัวเราะกับหัวเราะอยู่ในตารางร่าเริงบันเทิงร่าเริงอยู่ในบันเทิงอยู่ในเรือนจำนี่ พวกที่อยู่ในเรือนจำมันมีความสุขบ่เนี่ยก็แปลว่ามันทุกข์นี่พวกเฮาคือกันอยู่ในเรือนจำคือกันเป็นทุกข์คือกันแต่ทั้งที่มันทุกข์อยู่มันก็บ่ฮู้บ่เห็นอาการที่บ่ฮู้บ่เห็นนี่เพิ่นให้ชื่อให้นามว่าตัวอวิชชาคือความบ่รู้มันปิดมันบังเพราะฉะนั้นเนี่ยเพิ่นจึงให้มาปฏิบัติมาสร้างเอา การให้ทานการเสียสละเป็นเครื่องขัด เอาศีลเป็นเครื่องขัดเอาสมาธิเป็นเครื่องขัดเอา ปัญญาเป็นเครื่องขัดขัดไปขัดไปเหมือนกับเฮาขัดพื้นนี่ ขัดไปขัดไปด้านเขานะครับจนกลัวพุ่นละ พื้น เฮาส่องลงไป มันสิส่องเห็นใบหน้าเฮาคือกันกับเฮาส่องกระจกพุ่นละนี่ก็เหมือนกัน สติปัญญากระจกภายในคือจิตใจถ้าผู้ใดเห็นหน้าตัวของแปลว่าเห็นตนของตนเพราะนั้นถึงว่าผู้ใดเห็นตนผู้นั้นเห็นธรรมจะถามว่าเฮาเป็นฆราวาสญาติโยมสิฮู้ได้เห็นได้บ่บ่ต้องสงสัยดอกขอให้ปฏิบัติ เมื่อทำไปทำไปเมื่อพลังมันพร้อมกำลังมันพร้อมมันสิให้ผลเองแต่โดยส่วนมากนั้นมัน ผู้ปฏิบัติ เวลาปฏิบัติ ยกตัวอย่างอย่างนั่งสมาธิภาวนานี่พอนั่งเข้าไปนี่ หลวงปู่ก็เลยเปรียบประมาประไมเหมือนกันกับไปเขาปลูกมันสำปะหลัง หรือปลูกมันแก้ว หรือปลูกผลไม้รากไม้แล้ว พอปลูกเสร็จแล้วบัดนี้ ขวดหาหัวมันทันทีเลยแม่นบ่มันเป็นไปได้บ่มันก็เป็นไปบ่ได้ นี่ ส่งมันต้องใช้เวลาซะก่อน จนกว่าว่ามันจะผลิดอกออกผลจนมันจะออกหัวขึ้นมาให้เฮาเห็นนั่นเว้นไว้แต่ ของเก่าเฮามีของเก่าคือเพิ่นว่าบุญบารมีหรือวาสนาบารมีนั่นแต่อดีตชาติที่เฮาได้สั่งสมอบรมมา เหมือนกับ นางกรุงธนเกสี พระสารีบุตรเพิ่นเทศประโยคเดียวท่าน ว่าหนึ่ง หนึ่งไม่มีสองนี่คืออะไรได้แก่อะไรนี่นั่น นางกรุงธนเกสีนี่ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์โดยเฉียบพลันนี่ก็แปลว่าของเก่าเพิ่นมีของเฮาเนี่ยมันบ่มีเฮาก็ทำให้มันมีขึ้น วาสนาคือการกระทำมันมีน้อยทำให้มากได้มันบ่มีสร้างขึ้นมาให้มันมีเนี่ย อย่าไปทอดธุระ หนึ่งมันไปทอดธุระ สองมันไปดูถูกดูหมิ่นตนเองว่าเฮานี่บุญน้อยวาสนาน้อยบ่แม่นฐานะเฮาผู้ประพฤติปฏิบัตินั่นไผก็ได้เด้ ว่าขอให้ปฏิบัติขอให้เชื่อพระพุทธเจ้า เรื่องที่มันบ่เชื่อธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่แหละที่พวกเฮา ทั้งผู้ฟังอยู่เนี่ยก็ทั้งผู้เว้าอยู่นี่คือกันเนี่ย บางที่เกิดพร้อมพระพุทธเจ้าองค์แรกก็ได้พุ่นพระพุทธเจ้ามาตรัสที่โลกบ่แม่นน้อยเด้อ มาวางศาสนาไว้บางพระองค์ก็ 40,000 ปี 80,000 ปีมากกว่านี้ก็มี ที่มันผ่านมาแล้วเป็นอดีตพระพุทธเจ้าที่สวดอยู่ในพระสูตรสัมพุทเทศ 3,584,192 พระพุทธเจ้าหรอกสวดที่มอดฮอดพระพุทธเจ้าของเฮานี่หลายบ่ปุ่นบางที่เฮาเกิดพร้อมองค์แรกก็ได้เป็นหยังมันจะมาค้างอยู่นี่เพราะมันบ่เชื่อ มันบ่เชื่อ เพราะฉะนั้นเจ้าเมื่อเฮาตื่นจากหลับแล้ว อย่าประมาทอย่านอนใจสร้างเอาปฏิบัติเอาของไผของมัน อย่างต่ำที่สุด ก็ให้มันได้อาจละศรัทธาความเชื่อมั่นในพระพุทธศาสนาบ่ให้มันไปถือลัทธิอื่นศาสนาอื่น เอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่งอย่างหน่อยก็อย่างซ่าถ้ามันย้อนกลับมาเกิดอีกก็เพียง7 ชาติ7 ปี7 เดือน7 วัน ถ้า7 ชาติ ชาติละ100 ปีก็700 ปีมีความหวังถ้าบ่ฉะนั้นแล้วเท่านั้น ยังมองไปทางหน้ายังบ่มีจุดหมายปลายทางเหมือนเขา มองลงน้ำมหาสมุทรทะเลนี่บ่มีฝั่งบ่มีแดน เพราะฉะนั้นมาปฏิบัติให้มันเชื่อมาในพระพุทธศาสนา ที่เกิดมาเป็นมนุษย์เป็นคนนี่นะที่ถือศาสนาหรือพุทธหรือบ่ถือก็ตาม ที่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์อานิสงส์ของการสร้างคุณงามความดีทั้งนั้นนะมีอานิสงส์ของการให้ทานอานิสงส์ของการรักษาศีลอานิสงส์ของการเจริญเมตตาภาวนานี่นั่นละ บุญกุศลนั่นนี่ละมันจะผลักดันให้มาเกิดเป็นมนุษย์นี่ ถ้าบ่อย่างนั้นนะ ถ้าผู้บ่เชื่อบ่นี่บ่เชื่อพระพุทธเจ้าบาปก็บ่มีบุญก็บ่มีนรกก็บ่มีสวรรค์ก็บ่มีนี่อย่างศาสนาอื่นเขานี่พวกคริสต์พวก อิสลามพวกเขาบ่ถือเด้เขาบ่ถือนำเฮาเด้นั่นน่ะเนี่ยพวกนี้มันจะพากัน อ้ว บายหน้าหรือหันหน้าลงสู่เมืองนรกเมื่อแตกตายทำลายขันธ์กรรมชั่วเนี่ยมันจะผลักดันจิตใจให้ไปเกิดในภูมิที่ต่ำภูมิที่ต่ำไปเกิดใสภูมิที่ต่ำไปเกิดในเมืองนรกไปเกิดเป็นเปรตไปเกิดเป็นอสุรกายไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเกิดเป็นภูตผีปีศาจอย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอนบ่ต้องสงสัยนี่ฝ่ายกุศลเฮาบัดนี้เฮามีการให้ทานมีการรักษาศีลมีการเจริญเมตตาภาวนานี่กบุญกุศลอันนี้ก็จะผลักดันจิตใจเฮาคือกันอย่างต่ำที่สุดก็ มาเกิดเป็นมนุษย์อันบริสุทธิ์บริบูรณ์นี้ สูงขึ้นไปอีกก็ไปเกิดในสวรรค์6 ชั้นชั้นใดชั้นหนึ่งนี่ถ้าแล้วแต่กำลังแต่สูงขึ้นไปอีกก็พวกเราไปเกิดได้พรหมโลกพรหม16 ชั้นชั้นใดชั้นหนึ่งพูดสุด สูงขึ้นไปไปเกิดได้สุทธวาสหา ขับไปถึงสุทธวาสแล้วบ่ย้อนลงมาเกิดอีกพูดละปณิพานทั้งพุ่นโลด บ่ได้ย้อนมาเกิดมาแก่มาเก็บมาตายพ้นจากทุกข์นะเพราะฉะนั้นสรุปแล้วการปฏิบัติเจตนาของพระพุทธเจ้าแท้ๆนี่อยากให้พวกเรานี่มาปฏิบัติหาหนทาง สร้างสติสร้างปัญญาเฮ็ดจังได <laughs> ที่ถิ่มร่างกายนี้ได้ ถ้าถิ่มร่างกายนี่กายบ่มีโรคภัยไข้เจ็บก็บ่มี บ่มีกายบ่มีโรคบ่มีภัย บ่มีกาย กายบ่มีเวทนาบ่มี กายบ่มีสัญญาก็บ่มี กายบ่มีสังขารปรุงปรุงแต่งความคิดความนึกดีใจเสียใจก็บ่มี กายบ่มีวิญญาณความรับทราบตาหูจมูกลิ้นก็บ่มีนี่ บ่มีหยัง มีแต่ดวงธรรมล้วนๆ มีแต่คิดล้วน มันก็จบแล้วอยู่นี่เด้ ของดีที่สุดอยู่นำพวกเฮานี่ อยู่ในดวงจิตดวงใจเฮานี่ อย่ามองข้ามตนเอง อย่าไปดูถูกตนเอง ว่าเฮานี่บุญน้อยวาสนาน้อย ถ้าฮู้ว่ามันน้อยก็สร้างขึ้น ให้มันมีขึ้น ให้มันเจริญเติบโตขึ้น แน่นอน บ่ต้องสงสัยดอก